อ่ะสวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละสามนะครับ โอ้วันนี้ออกไปข้างนอกอีกแล้วครับ ไปดูเครื่องบิน <laughs> พากันเอาทรายไปสนามบินสุวรรณภูมิหนองงูเห่านะฮะ โอ้ ตามตามหลังผมมาอีกสองคันนะครับ คันหน้าก็ พี่หมู คันหน้าคันเนี่ย ไอ้นี้ไอ้นี้ก็ เนี่ยที่เห็นอยู่นะครับ คือลุงลิน คันหน้าสุดก็นู่นแหละพี่หมูนะครับ คันที่สามก็คือ ผม คันสี่คัน พี่เทพ แล้วก็คันที่ห้าก็ น้องของพี่เทพนะฮะ ไม่รู้จะวิ่งไปเส้นไหนเนาะเนี่ย เมื่อเมื่อคืน ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนี่แหละ ฝนตกนะฮะ ดู กระจกลายลายไปหมดเลย โอ้ อย่างนี้ลองลองไปวิ่งดูสักเที่ยวนะฮะ ใครพบเจอก็ สามชาหวานหวาน หวานเจี๊ยบ ให้หน่อยนะครับ ถ้าผมไม่เปิดใส่คืนก็แสดงว่าผมเปิดไม่ทัน เพราะเตเนี่ยมันซับซ้อนนิดหนึ่ง มันตรงนี้มันเสียนะฮะ มันกดไม่ได้ เนี่ย แต่นู่นอยู่ข้างล่างครับนู่น เลยแบบ อาจจะไหวพริบไม่เร็วเท่าไหร่ การเปิดแตรได้อยู่ตรงนั้นนะถ้าอยู่ตรงเนี่ยพวงพวงมาลัยนี่ โอ้ แป๊ดแป๊ดคืนแล้วฮะ กับเป็ดกับเปเลทือเสกระใบมี <laughs> โอ้ ไปสู่โลกภายนอก ไม่กล้าใส่ของไม่เยอะนะฮะ ใส่มาสี่สิบหกห้าร้อย <laughs> แต่ช่างนู้นไม่รู้ยังไง มันจะตรงตรงกับ ที่ตาช่างบอไซหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันอยู่นู่นนะฮะ อันนี้ก็วิ่งไปทาง บางปะอินนะฮะโอ้ นู่น ข้ามแม่น้ำอะไรนะแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้อะไรเน้นนั่น <laughs> เน้นในน้ำครับเมื่อกี้นะ ช่างได้เมื่อกี้ก็สี่สิบหก ห้าร้อยเก้าสิบ ตอนแรกอ่ะ ผมจะใส่มา เท่าไหร่นะ สี่สิบหก เก้าร้อยนี่แหละ ผมไม่กล้าใส่ครับเพราะผมมาเติม เติมน้ำมันทีหลังถ้าผมเติมน้ำมันเลยอ่ะ ผมจะใส่มาอยู่สี่ สี่สิบหก ไอ้เก้าร้อยเก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบอ่ะจะใส่มาอยู่ คืออันนี้ก็ใส่มาไม่ได้ ผมไม่แน่ใจ ก็ทีนี้ผมก็รู้แล้ว คือผมคำนวณมันไม่ได้นะครับไอ้เรื่อง น้ำมันเนี่ยมันจะหนักเท่าไหร่ เติมมาสามพัน สามพันได้ร้อยลิตรน่าจะร้อยลิตรนี่แหละ ก็หนักไปเก้าสิบโล น้ำมันผมนะ ทีนี้ก็คำนวณได้แล้ว ใส่ ใส่มา ตัวแม่ใส่เจ็ด โอ้ขึ้นไหวไหมเนาะ แม่เจ็ดลูกเจ็ด นะครับใส่มา ก็ ตีไปอาขาด ขาดอยู่ได้เติมอยู่ ตักตัวแม่ออกแล้วก็ไปเติมตัวลูก เติมตัวลูกประมาณสองตัก โอ้วิ่งไม่ออกเลยรถเนี่ย ผมเช็คดูราคาไอ้หัว หัวของปลาดุกนะ เช็คราคาให้เท่าแก่ดู มันเริ่มต้นที่แสนสี่ ที่ว่าได้กันชน กันชนเลดหน้าเลด อะไร เลดน่ะก็มีตรงเขาเรียกว่าบังโคลนเนาะ บังโคลนข้างอ่ะ ได้เลด กันชนเลด แก้มเลด แก้มเลด ขากระจกเลด เห็นเขาเขียน มาว่า แสนสี่ ถ้าเครื่องรวมทั้งเครื่องด้วยก็ว่าสามแสน แต่เห็นเถ้าแก่เขาว่าเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้อยู่นะครับตอนนี้เขาว่า หมุนเงินไม่ทัน รถมันมีแต่ซ่อมครับ ซ่อมหมดเป็นหมื่นแล้วครับคันนี้เนี่ย ก็ต้องรอรอปีหน้าล่ะ ปีหน้า ครึ่งปีนี่แหละมั้ง ก็สำหรับผมรอได้ครับ ผมไม่รีบ จะไปรีบทำไมเนาะ โอ้สีเทาโหดนะวะ ต้องใส่บังฝุ่นยื่นยื่น ยื่นออกมาถึงสวยใส่เป็นเลยเป็นเลย ไม่ค่อยสวยนะเป็นเลย <laughs> ก็ตามกฎหมายเนาะ เขาไม่ให้ยื่นออกเยอะ ประมาณอีกห้าสิบห้า กิโลจะไปถึงสุวรรณภูมินะครับ วิ่งเส้นไอ้กาญจนาภิเษก พิเศษพิเศษหรือพิเศษอ่ะพิเศษ วิ่งบนทางด่วน มันด่วนตรงไหนนี่ ทางด่วน ตามตามกันไปเรื่อยๆครับ โอ้ชุลมุนเลย <laughs> บอกว่าสามคันนะฮะ แต่ในตู้เขาเขาบอกว่า คันเดียวโอ้ผมมีตังจ่ายที่ไหนเรา ตังก็อยู่นู่นกับ รถคันหน้าดี ว้าวุ่นกันเลยครับทีนี้ <laughs> คนคันหน้าก็นู่นต้องวิ่งมาอีก ต้องเดินมาเคลียร์